พาฟังเสียงฝนตก อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงึมงำระงมไปทั่วท้องนา ฝนตกที่ไรคิดถึงขวัญใจ ของข้า แม่ดอกสโน บ้านนา น้องเคยเรียกข้าพอดอกสะเดา อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกปล่อยปล่อย พี่ยังมาลง พี่ยังมาร้องโอยโอย พี่มายืนร้องโอยโอยคิดถึงแม่ดอกการเช้า ฝนตกลงมา รำน้องไห้ เสนอแม่เงา ไม่เรือสุดแล้วแก่ตา มั่วไปเลย ถามว่าฝนเอ๋ย ทำไมจึงตก ตอบว่าฝนตกเพราะกบมันร้องเรียกฝนบนฟ้า ถามว่าพี่เอ๋ยทำไมร้องไห้และหลั่งน้ำตา ตอบว่าหัวใจของข้าคิดถึงแก้วตาจึงร้องไห้ <laughs> ไม่มีอะไรคลิปนี้ ถ่ายมันตกให้ดูเฉย <laughs> สบายแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ดีดี เป็นอะไรที่ดีมากเลย <laughs> คนคนเอ่อ คนทำเกษตร ปลูกผักสวนครัวอะไรเนี่ย เห็นฝนแล้วดีใจนะ ดีใจดีใจดีใจจริงๆดูสินะชื่นใจอ่ะฝนตกอ่ะไม่ต้องรดน้ำ อุ้ยเหมือนมีพลังงานบางอย่าง <laughs> ก็นั่งมอง <laughs> พลังงานบางอย่าง ไอ้ตัวอะไรอ่ะ อันนี้ ไอ้ตัวตัวตัวอะไรเนี่ยอ่ะเฮ้ยอ๋อ อ๋อพอแล้วอ๋อ เอาไม่เอาไม่เอาเอาเอาไปเอาเอา เอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วติดฝนกันติดฝน <laughs> ติดฝน อ่ะเอามั่งเอา ติดฝนติดฝน ออกออกไปจากตรงนี้ไม่ได้ติดฝน <laughs> เอาฟิงอะ อะไรอ้วน พอแล้วลูกเอ้ย ติดฝนไง เวลาทำช่อง YouTube นะ เจออะไรก็ถ่ายอ่ะ ถ่ายไปเถอะ <laughs> ยิ่งช่องปลูกผักนะ เนี่ยถ่ายต้นไม้ทุกชนิดที่เราปลูกเอาขึ้นปกให้หมดเลยนะ และอย่าลืมใส่ playlist นะ เอาคลิปทุกคลิปใส่ playlist นะ หลายช่องยังใส่ไม่เป็นนะ playlist อ่ะ ไปตั้งค่า ไปตั้งชื่อที่ playlist แล้วก็เอาคลิปทุกคลิปลงไปที่ช่องนะ เราพูดแข่งกับเสียงฝนน่ะ จริงๆแล้วมันก็ดังอยู่แล้วล่ะ ใครใครดูคลิปนี้เปิดคลิปนี้ก็เบาๆเสียงหน่อยนะ เบา volume เนาะเบาเบา volume นะ เราเห็นหลายช่องนะยังตั้งใส่เอ่อ playlist ไม่ได้ไม่เป็นนะ ไปศึกษาการตั้งค่าใส่ playlist ไว้นะ เวลาใครดูคลิปเราเสร็จมันจะไปวนดูคลิปวิดีโอเราทีนึง ตอนนี้เราก็หัดทำนู่นทำนี่ของเราไปเรื่อยเปื่อย เล่นนู่นเล่นนี่ไปเรื่อย <laughs> สนุกสนานกับการทำช่อง อย่างว่านะ ใครมีเงินก็โปรโมทช่องไปซะ แป๊บเดียวยอดวิวพุ่ง ยอด sub พุ่ง แต่มันต้องใช้เงิน มันต้องใช้เงิน ถ้าไม่อยากใช้เงินก็ต้องขยัน เอาคลิปส่งคลิปเราทุกคลิปไปแชร์ช่องนู้นแชร์แพลตฟอร์มนู่นแพลตฟอร์มนี้แชร์ไปเรื่อยๆ แล้วเข้าไปทักทายเพื่อนๆเข้า ช่องปลูกผักนี่ไม่ยากหรอกที่จะมีผู้มาติดตามแต่ช่องไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยบางที เราคนธรรมดานะไม่ใช่คนมีชื่อเสียงอ่ะใช่ป่ะ แต่บางคนเห็นบอกอะไรป่ะอุ้ยเราก็เห็นนะคนธรรมดาเขายังดังใหญ่เลยอ่ะโอ้ผู้ติดตามเป็นแสนเป็นล้านไอ้นั่นเขาโปรโมทช่อง ถามว่าโปรโมทช่องเสียตังค์มาเสียตังค์สิใช่ป่ะต้องยิง ad อ่ะ เสียตังค์สมมตินะสมมติเราอยากจะโปรโมทช่อง เราก็เปิดเพจใช่ป่ะพอเปิดเพจเสร็จเรายอมเสียเงินโปรโมทเพจ Facebook เพื่ออะไรรู้ป่ะเพื่อที่จะเอาลิงก์ของช่อง YouTube ไปวาง <laughs> นั่นแหละนั่นแหละโปรโมทเพจแล้วก็เอาไปแชร์ที่ Facebook ยิ่งมีเพื่อนเยอะๆเนี่ยยิ่งดีใหญ่เลย ของเราเนี่ยเพิ่งจะมาเปิด <laughs> เพิ่งจะมาเปิดเนี่ยไม่นานเนี่ยคือโดยปกติแล้วเราเปิดเพจสองเพจทิ้งไว้นะทิ้งแบบร้างๆงั้นน่ะเราไม่ได้ไปอะไรอะไรทั้งนั้นเลย ก็ยังพอมีผู้ติดตามมา โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวแปดสิบกว่าคนแล้ว คือเราทำคลิปลงช่อง YouTube เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเราก็เอาคลิปที่ลงช่อง YouTube เสร็จไปลงที่เพจ เออ แบบนี้แหละ แล้วก็แชร์ไป กลุ่มลงกลุ่มไลน์แชร์ไปที่ไทม์ไลน์ของไลน์แชร์ไปที่ Twitter แชร์ไปที่ Instagram แชร์ไปให้หมด เดี๋ยวคนรักการปลูกผักมาเจอเราเอง เพราะ เราเจาะกลุ่มปลูกผักสวนครัวนะ ช่องเราเนี่ยเป็นช่องเจาะกลุ่มปลูกผักสวนครัว เพราะฉะนั้นมันก็จะใช้เวลาสักพักกว่าคนที่จะรักเราชอบเราชอบการปลูกผักจริงๆมาเจอ ส่วนที่ยอด sub ที่มันแบบเพิ่มเพิ่ม อะไรแบบนี้ก็คือเป็นการ พูดกันตรงๆคือการแลก sub การส่งกำลังใจให้กันการแลก sub กัน แลก sub แบบที่ว่า เพื่อผลประโยชน์ คือถ้าเราไม่ไปกดให้เขาเขาก็กดเราออกเหมือนกันแหละ ไอ้นั่น เพื่อผลประโยชน์ แต่มันก็ดีเพราะว่าไม่งั้น ถ้าเราไม่กดให้เขา sub เขาอาจจะเกินไง เกิน limit มันก็จะทำให้เขาพอกดแล้วมันเด้งออก เขาเรียกว่ารับสมัครข้อมูลเกินเมื่อเปรียบเทียบกับ ผู้ติดตาม นั่นแหละประสบการณ์เราก็โดนมาแล้วไง ช่องของเราอะช่องต้อม Lifestyle Channel อุ้ยเปิดช่องสองนะ Lifestyle Channel เป็นช่องสองที่เราเปิดอะ อุ้ยเปิดเพื่อจะมาไปกดช่วยเพื่อนใหญ่เลยช่วยเพื่อนช่วยแบบกดติดตามเพื่อนๆที่เขายังมีแบบเพิ่งสร้างช่องนะช่องน้อยๆอะไรเงี้ยเป็นแบบช่องที่แบบร้อยสองร้อยไปกดติดตามให้กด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 โดยที่ไม่ไม่สนใจว่าเขาจะกดกลับหรือเปล่า นั่นแหละมันผิดผิดกฎ ผิดกฎช่อง YouTube มันพอ เรามีเพื่อนใหม่มาขอมาขอเพิ่มเพื่อนเรากดให้เขาไม่ได้ เพราะเราไปกดให้เพื่อนๆหมดแล้ว <laughs> เกินเกินเกิน limit ไปแล้ว นั่นน่ะ นั่นคือการเราไม่รู้เลยว่ามันเป็นผิดกฎ แต่ฟังให้ดีๆถ้าเราไม่ได้เป็นคนสร้างช่อง เราเราสร้าง Gmail มาเพื่อจะดู YouTube ใช่ไหม ดูนู่นดูนี่ดูนี่ดูนะเราจะกดติดตามใครก็ได้ ไม่มีปัญหาใช่ไหม กดไปเลยเยอะๆกดติดตามช่องนู้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้นอุ้ยกดแบบ รัวๆยังได้เลยเพราะเราไม่ได้สร้างช่อง แต่วันใดวันหนึ่ง วันใดวันหนึ่ง อุ้ยเห็นเขาแบบว่าอุ้ยปลูกผักน่าสนุกจังเลยอะไรเงี้ยคิดอยากจะสร้างช่อง พอสร้างช่องปุ๊บ เออ โหเราไปกดติดตาม ช่องผักต่างๆไว้ตั้งประมาณห้าสิบหกสิบช่องเลยเว้ยเฮ้ย ปรากฏว่าพอมี เพื่อน มาขอเพิ่ม มาขอกำลังใจมาขอแลกทรัพย์ เรากดกลับไม่ได้เพราะอะไรอ่ะเพราะเราไปกดติดตามไว้บุ้มเลย เออใช่ไหม นั่นน่ะ การก่อนที่จะสร้างช่องกับหลังสร้างช่องไม่เหมือนกันนะ เออ บางคนต้องไปย้อน unsub unsub ช่องใหญ่ๆออกหมดเลย เพราะสร้างช่องแล้วไง สร้างช่องแล้วไง เออสร้างช่องเป็นของตัวเองแล้วไงแล้วกฎของ YouTube นี่มันก็ต้องให้มัน balance กันใช่ไหมผู้ติดตามกับยอด sub เออยอด sub กับการไปกดติดตามเขาต้องให้มัน balance กันไง เลยต้องไป unsub ช่องใหญ่ๆช่องใหญ่ๆที่เราเคยกดติดตามออกหมดเลยอะไรเงี้ย นั่นแหละ เพราะฉะนั้นกฎ ระเบียบข้อบังคับของ YouTube ทุกคนก็จำเป็นต้องเรียนรู้และศึกษาให้ดีๆ เพื่อที่เราจะ ไม่พลาด โดนช่องดองไปตั้งนานเลยอ่ะต้อมไลฟ์สไตล์ Channel กดกดติดตามใครไม่ได้เลยอ่ะ คิดดูเอาก็แล้วกันอ่ะ แต่ตอนนี้กดได้ละ เพราะเราไปช่วยช่องต่างประเทศไปด้วย <laughs> ช่วยช่องต่างประเทศด้วย เข้าใจใช่ไหมช่องต่างประเทศที่มียอด sub น้อยๆอ่ะไปช่วยเขาเต็มไปหมดเลย เออ นั่นแหละ ต้องไปไล่กดออกเหมือนกันเนี่ย ตอนนี้ได้ละ กดติดตามเพื่อนได้ละ ต้องระวังเรื่องนี้ให้ดีๆนะ เรื่องเกี่ยวกับการกดติดตาม โอ้ย ไปละ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่ทำช่อง YouTube นะจ๊ะ ลมเอ่ยเจ้าหอบรักมาให้ใคร จงพัดกลับไป เพราะดวงฤทัยข้าไม่ต้องการ ข้ากลัวเหลือเกินกลัวรักที่สิ้นสงสารกลัวรักจะทรมานกลัวดวงวิญญาณจะต้องร้องไห้ จบ แค่นี้นะ